มาแล้ว แต่ เพิ่งมา หมายถึงผมอะเพิ่งมา อืม
ยินดีด้วยค่ะ
What the hell มีสมุน มันไล่มั่ว โอ้โห เรียบร้อยครับ เฮ้ยบิวโต เฮ้ยชา เป็นลวดที่เห็นได้ชัด อืม จำไว้มันอยู่ตรงพุ่มไม้ เอ๊ะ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  เจ็บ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 สวยโอ๊ยเจ็บ คือโอ๊ยฮิตบ็อก เดินไปขดเคี้ยวขดเคี้ยวไอ้น้อง ขดเคี้ยวขดเคี้ยว เสียเวลาตีน้อง Thank you bro อ่าฮะ อ่า ช่วยเนี่ยดูน้อง เจ็บเจ็บเจ็บ หืม เวอร์ไปน้อง ไม่ต้องตีพี่หรอก เฮ้ยเจ็บ บูม เล่นกับแท็บ เจ้ากาดีนัก ที่มาเล่นกับ แท็บ โอ้เจ้าปอปอโอ้ยพี่บล็อก ไล่ไล่ตัวแค้นอะไรเปล่าเนี่ย ทำไมไล่แต่ตูน ไม่ได้ขี้แค้น บ้า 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 ดูทางตายได้ เล่นแบบไม่ปั่นเครื่องอ่ะ เพราะไม่อยากเป็นฆาตกร ผมไม่ค่อยเล่น Roblox ก็เลยไม่มีคลิปอัดลง ช่วงนี้เล่น โอ้ย เกมอื่น ไม่ใช่ Roblox แล้วมันไม่ค่อยอยากลง ไม่มี skin ที่สนใจ เลยแฮะ เออ ขาวจั๊ว อันนี้เชลสกายใช่ไหม กินไอมองว่าเจ๋งดี เสียเวลาตี อุ๊ย โอ้โหระเบิดคดเคี้ยว อีเลียสอีเลียสอยู่ไหนไอ้ เฮลมีอีเลียสอีเลียส อีเลียสอีเลียสฮิวไหมอีเลียสไม่ฮิวฮิวมังกรซอ ต้องเดินตามหาอีเลียส กูโดนอีกไม่กี่ทีก็ตายเลยนะเว้ย เชดเลด พี่ซ่อนนะเพื่อน ตรงนู้นก็ได้ มันก็ยังวิ่งไป จะตายแล้วเพื่อน มามา เก็บต่อ ไม่มีใครเก็บ ไม่รู้ที่ตัวนี้จะ work ไหม ฆาตกรกำลังเสียเวลากับเกส ร่างเอ็มเอ ชิวเกินหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดู killer เช็คไปแล้วมันไม่มีฮะ อืม เล่นแต่ taph โอ้โห ping ไม่มีค่ามือแล้วฮะเล่นแต่ taph ตอนนี้ คือสงสัยว่ามันจะทำให้ไปแขนอย่างทำไม ไม่ทำไม่เก็บไปทำตัวหน่อยเหรอ ไม่เก็บไปทำแขนมัน นานไปไหม โอ้ ใช้เวลาตีก็ไม่เป็นไรครับ What the fuck เสียงอะไรวะเนี่ย โอ้โห น้ำทิ่มแทง โอ้โห โอ้เหยียบเลยน้องเหยียบเลย บูม ระเบิดคดเคี้ยว ตอนนี้ทางที่ง่ายมาก เราจะทำการดักไว้ ไม่มีใครมาทาง ตรงเนี้ยปึ๊บวิ่งไล่ โยนให้ใครอ๋อ อ๋อ ติดเสาเลยน้อง นี่เลย ยาวๆไปเลยไอ้มุง มึงดาวยาวๆไปเลย อ้อมไป อ้อมไปน้อง อ้อมไป อ้อมไป อ้อมเข้าไป ดีมาก เหยียบกับดัก ทุกคนเห็นตำแหน่ง รอกันไป รอกันไป ดีมาก ดีมาก เล่นกันเป็นทีม ดีมาก อยากใช้ระเบิดเบิดแล้ว ดีมาก หยุดการ ฆ่าของ โยนระเบิดอัดหน้าเลย ไล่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  เปลี่ยนตัว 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 เย้ กลับมาเป็นเดิมแล้ว ไปดูหน่อย อะไรสุดๆเจ็ดเออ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  เราจะเล่นแบบเน้นตรงนะครับ เก็บเก็บ ติด โอ้ย ไปนั่น เนียนก่อน เราไม่เอา control ได้ก็ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย งั้นปั่นกันจะตาย เฮ้ย มีโค้กไหมสักขวด ให้กินให้ชุ่มคอหน่อย กินแบบให้ชื่นใจ กินให้ชื่นใจก่อนมีโค้กไหม กินให้ชื่นใจก่อน เดินติดต้นไม้นี่แหละดีแล้ว เราจะทำไปเรื่องโง่ เดี๋ยวเราปรับดีกว่าเป็นเดิน เดินมั่วมันจะไม่ดีเราเดินตรง คือ ติดไปหน่อย มันใกล้แปลกๆ ปล่อยเล่นเลย แล้ว จะล่อมาทำไม เราสามารถเอามาวางการโจมตีได้ให้เพื่อนได้นะครับ เพื่อนตายแล้วนะครับ จะทำไม่นงไม่หนีนะครับ โอ้พระสงฆ์ โอ้พระสงฆ์ เป็นไรไงเมื่อกี้ แบบวิ่งมาเกือบทันแล้วนะ ไม่ลักกี้เปล่า เราไม่เล่นเราเล่นล้างคนไม่เป็น เล่นไปก่อน ที่รู้ ไป ทางนี้ อ๋อไปทางนี้ หรือว่าไปได้แค่ตรงนู้นใช่ไหม ปัญญาไม่รู้เลย เพื่อนตายแล้ววะ คือ เพื่อนตายเรากดวับเลย อีเลียตายไปอีเลียไม่มีนี่หว่าตานี้ เรารีบไปปะ ถ้าเหลือคนเดียวเราเราไม่เก่งตอนอยู่คนเดียวเลยดิ คนที่ลำบากน่าจะเป็นเรานะเว้ย เพื่อนมีเวลาหนี มีมีการบังมีการบังเกิดการบังเกิดขึ้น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 ไว้ ฮ่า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 